ชายคนนี้คืออดีตนักฆ่ามือฉมังที่วางมือจากวงการ เขาสามารถสังหารคนกว่า หนึ่งพัน ศพได้ด้วยมือเปล่า วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเติมน้ำมัน ก็มีกลุ่มอันธพาลลูกคนรวยมาเห็นรถของเขาเข้า และต้องการจะซื้อมัน แต่จอห์นวิกไม่สนใจแม้แต่น้อย เขาขับรถจากไปโดยไม่หันกลับมามอง ไอ้ลูกคุณหนูจอมมั่นหน้านั่น ทนไม่ได้ที่ถูกเมิน คืนนั้นเอง ขณะที่จอห์นกำลังหลับ เสียงสุนัขของเขาก็เริ่มเห่า เขาจึงลงไปดูชั้นล่าง และถูกกลุ่มคนร้ายเล่นงานจนล้มลงอย่างรวดเร็ว พวกมันรุมทุบตีเขาอย่างโหดเหี้ยม และต่อหน้าต่อตา พวกมันฆ่าสุนัขตัวน้อยที่ภรรยาผู้ล่วงลับทิ้งไว้ให้เขา ในวันนั้นสัตว์ร้ายในตัวเขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น พวกโจรนั่นนำรถที่ขโมยมาไปที่อู่เพื่อดัดแปลง แต่เจ้าของอู่กลับจำรถคันนั้นได้ในทันที สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไล่ให้พวกนั้นรีบออกไป ช่างเจ้าของอู่ถามว่าพวกมันได้ฆ่าเจ้าของรถไปแล้วหรือยัง และไอ้ลูกคุณหนูนั่นก็ตอบว่ายัง เมื่อได้ยินดังนั้น ช่างเครื่องก็ชกหน้าไอ้หนุ่มนั่นทันทีด้วยความโมโห เขารู้ดีว่าเจ้าของรถคันนี้คือบุคคลที่อันตรายที่สุดพ่อของไอ้ลูกคุณหนูนั่นคือบอสมาเฟียใหญ่ในย่านนี้ หลังจากรู้ว่าลูกชายตัวเองไปทำอะไรลงไป เขาก็ตบหน้าลูกชายไปสองที โดยที่ไม่รู้เลยว่าหายนะครั้งใหญ่กำลังจะตามมา ในขณะเดียวกัน อดีตนักฆ่าก็ไม่อาจยอมรับการสูญเสียสุนัขของเขาได้ เขาทุบพื้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จอห์นวิกขุดเอาอาวุธเก่าๆที่เขาเคยฝังดินไว้กลับขึ้นมา อาวุธที่เขาเคยสาบานว่าจะไม่กลับไปใช้อีก แต่ในขณะที่การล้างแค้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นทันที ปลายสายคือบอสมาเฟียที่โทรมาเพื่อขอความเมตตา แต่สิ่งที่บอสมาเฟียได้ยินมีเพียงความเงียบเท่านั้น